สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับ สัปดาห์นี้มีโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป คืนนี้ตุรกีจะเปิดบ้านต้อนรับเนเธอร์แลนด์ ทีมแดนไก่งวงของกุนซือเซนอนกูเนสขุมกำลังตัวหลักพร้อมลงสนาม โอซานคาบัก เซนเตอร์จากลิเวอร์พูล ฮาคานซาลาโนลูเพลย์เมเกอร์จากเอซีมิลาน และเซงโทซุนกองหน้าจากเบซิตัส ส่วนอัศวินสีส้มของกุนซือแฟรงค์เดอบัว ยังฝากความหวังในแนวรุกไว้กับลุคเดยอง โจโยไวนาดุม และเมมฟิสเดปาย คู่นี้ดูแล้วสูสีแม้ว่าชื่อชั้นฮอลแลนด์จะดูเหนือกว่า แต่ตุรกีเล่นในบ้านเหนียวแน่นแพ้ยาก ผมมองว่าคืนนี้ตุรกีมีดีพอที่จะเก็บแต้มในถิ่นได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.